คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ความเชื่อที่ต่างกัน มาระโกบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบแปด เพราะคิดว่าถ้าเราได้แตะต้องแต่ฉลองพระองค์ เราก็จะหายโรค
เราเชื่ออย่างไรเราก็จะกระทำแบบนั้น ทั้งหญิงที่โลหิตตกและชายง่อยที่สระน้ำต่างต้องการหายป่วยเช่นกัน แต่ทั้งสองมีความเชื่อไม่เหมือนกัน ชายง่อยเชื่อว่าเขาสามารถหายป่วยได้ ถ้าเขาได้ลงไปในบ่อน้ำ แต่เขาหมดหวังเพราะไม่มีใครอุ้มเขาลงไปในสระน้ำเลย เพราะน้ำจะกระเพื่อมทุกครั้งที่มีการรักษาเกิดขึ้น แต่ชายง่อยคนนี้ไม่สามารถลงไปในสระทันแม้แต่ครั้งเดียว ความเชื่อของชายง่อยจึงเป็นความเชื่อแบบนิ่งเฉย เพราะว่าเขาต้องการให้คนอื่นมาช่วยเขา แต่ความเชื่อของหญิงโลหิตตกเป็นความเชื่อที่ร้อนรน เธอมุ่งหน้าไปแตะต้องชายฉลองของพระเยซูด้วยตัวของเธอเอง โดยเชื่อว่าเธอจะหายโรคได้ แม้สุดท้ายแล้วทั้งสองจะได้รับการรักษาเหมือนกัน แต่เราก็ได้เห็นความเชื่อทั้งสองที่แตกต่างกัน เพราะความเชื่อของหญิงโลหิตตกเอง เธอจึงหายป่วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเชื่อแบบไหน เราเองก็จะได้รับตามที่เราเชื่ออย่างแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้น ความเชื่อที่ร้อนรนของหญิงโลหิตตกย่อมดีกว่าอย่างแน่นอน เพราะโดยความเชื่อนี้เธอจึงได้รับการรักษาด้วยตัวเอง และมีความเป็นไปได้สูงว่าเธอได้รับการรักษาก่อนชายง่อย เราไม่ทราบว่าชายคนนั้นนั่งรอที่บ่อน้ำมานานเท่าไหร่ แต่เราทราบว่าเขาป่วยมาแล้ว สามสิบแปด ปี ถ้าหญิงโลหิตตกนั้นทราบข่าวเรื่องบ่อน้ำนั้น เธอคงเฝ้ารออยู่ที่ริมบ่อน้ำนั้น และได้รับการรักษาที่รวดเร็วเป็นแน่ ความเชื่อที่นิ่งเฉยจะค่อยๆเสื่อมพลังลงเนื่องจากความผิดหวัง เราได้เห็นว่าพระเยซูต้องเข้ามาหนุนใจชายคนนี้ให้มีความหวังอีกครั้ง จนเขาสามารถรับการรักษาโรคจากพระเยซูได้ ในทางกลับกัน หญิงโลหิตตกไม่จำเป็นต้องได้รับการหนุนใจจากพระเยซู เธอมุ่งตรงไปแตะชายฉลองของพระเยซู และได้รับการรักษา ความเชื่อที่ร้อนรนเป็นความเชื่อที่พึ่งพาพระเจ้าเสมอ ความเชื่อที่นิ่งเฉย คือความเชื่อที่ต้องรอคอยจากมนุษย์มาหนุนใจ ให้วันนี้เราปลุกเร้าความเชื่อของเราให้ร้อนรนอีกครั้ง ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ได้กล่าวว่า แผ่นดินสวรรค์ก็เป็นสิ่งที่คนได้แสวงหาด้วยใจร้อนรน และผู้ที่ใจร้อนรนก็เป็นผู้ที่ชิงเอาได้ ให้เราใคร่ครวญในพระสัญญาของพระเจ้า แสวงหาพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยินพระวจนะ
แสวงหาพระวจนะของพระเจ้า เพื่อเราจะมีความเชื่อที่ร้อนรนเสมอ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกมีความเชื่อที่ร้อนรน เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าว่าจะเป็นจริง ไม่ว่าลูกต้องรอนานขนาดไหน ขอให้ลูกรักษาชีวิตของลูกในทางชอบธรรม และลูกเชื่อว่าลูกจะเห็นพระพรของพระเจ้า ในเวลาไม่ช้านาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน